วันนี้ดิฉันจะขอพูดเรื่องที่ไม่อยากพูด แต่จำเป็นต้องพูด เพราะคำเตือนนี้ไม่ใช่คำพูดธรรมดา แต่มาจากผู้หญิงที่ชื่อว่าหมอปลายพรายกระซิบ คนที่เคยบอกไว้ล่วงหน้าก่อนหลายภัยพิบัติจะเกิดขึ้นจริง และในวันนี้เธอกลับมาเตือนอีกครั้งว่า ปีนี้ภูเขาไฟที่หลับไหลจะตื่นขึ้นมา และภูเขาไฟลูกนั้นคือที่ที่คนไทยชอบไปเที่ยว ภูเขาไฟที่หมอปลายพูดถึงอยู่ใกล้กว่าที่คิด หมอปลายไม่ได้พูดชื่อออกมาตรงๆ แต่เธอพูดว่าเป็นที่เที่ยวที่คนไทยไปบ่อย ไปมาก และมีแนวโน้มว่าจะเกิดการปะทุในปีนี้ โดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม ซึ่งถ้าฟังให้ดี เราจะตีความได้ว่า เธออาจจะไม่ได้หมายถึงภูเขาไฟในไทยเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะรวมถึงภูเขาไฟในประเทศใกล้ไทยที่เราข้ามไปเที่ยวกันบ่อยๆ แล้วภูเขาไฟที่ไหนที่คนไทยนิยมไป มีอยู่ไม่กี่แห่งค่ะ ที่ตรงกับเงื่อนไขของหมอปลาย นั่นคือ หนึ่ง ภูเขาไฟโบโม อินโดนีเซีย คนไทยนิยมไปชมพระอาทิตย์ขึ้น เคยมีการปะทุมาแล้วหลายครั้ง เป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลังอยู่ ไม่ได้ดับ มีแนวโน้มสูงในการระเบิดช่วงฤดูมรสุม สอง ภูเขาไฟอีเจียน อินโดนีเซีย ได้มีการปล่อยก๊าซกำมะถันตลอดเวลา เคยมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากก๊าซพิษ หมอปลายเตือนว่าจะมีคนไทยเสียชีวิตจากการไปที่แบบนั้น สาม ภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น คนไทยนิยมไปมากขึ้นทุกปี ปัจจุบันจัดอยู่ในกลุ่มภูเขาไฟสงบที่มีแรงดันสะสมใต้ดิน นักธรณีบางคนเคยเตือนว่าหากเกิดแผ่นดินไหวใต้โตเกียวจะกระตุ้นฟูจิให้ระเบิดได้ สี่ ภูเขาไฟทางภาคเหนือของลาวยังไม่มีการศึกษาลึก แต่ในคำทำนายของหมอปลายพูดถึงประเทศวอนอว่าให้ระวังน้ำทะลัก แรงกระแทก และแรงสั่นสะเทือนจากใต้ดิน ถ้าลาวมีแรงสั่นจริง จังหวัดในภาคอีสานของไทยอาจจะได้รับผลกระทบต่อเนื่อง มันจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วจบ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ภูเขาไฟลูกไหนจะระเบิด แต่คือสิ่งที่หมอปลายพูดว่ามันจะมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เกิดแล้วจบในเจ็ดวัน แต่มันจะทำให้เราต้องจำและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฟังแล้วเหมือนเป็นคำเตือนว่าภัยพิบัติก็กำลังจะมาถึง และจะไม่ใช่แบบที่เราเคยรู้จัก แต่มันจะซ้ำ จะวน จะเจาะพื้นที่เดิม จนเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต หมอปลายจึงบอกว่าให้กลับไปใช้ชีวิตแบบคนโบราณ บ้านใต้ถุนสูงคือคำตอบ และจะเกิดเหตุลักษณะนี้เกือบทุกจังหวัด เกือบทุกปี น้ำจะไม่มาเหมือนเดิมอีกแล้ว มันจะไม่รอให้เราตั้งตัว มันจะกระแทกมาแรง และไม่เลือกพื้นที่เดิม และสิ่งที่เธอย้ำหนักที่สุดคืออย่าเพิ่งย้ายขึ้นเหนือหมอปลายเตือนว่าบางคนพอได้ยินคำว่าเขื่อนแตกหรือแผ่นดินไหวก็รีบหนีรีบย้ายรีบทิ้งทุกอย่าง ทั้งครอบครัวการงานบ้านเกิด แต่เธอบอกว่าเหนือคือจุดที่ใกล้แนวรอยสั่นที่สุดยังไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยอย่างที่เข้าใจและตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสร้างใหม่บนนั้นแล้วเราควรจะทำอย่างไรหมอปลายไม่ได้พูดเพื่อให้เราตื่นกลัวแต่พูดเพื่อให้เราตั้งหลักวางแผนใหม่กับชีวิตให้ใช้สติในการฟังข่าวและเตรียมตัวแบบเงียบๆอย่ารอให้เกิดก่อนแล้วค่อยเตรียมเพราะครั้งนี้มันจะไม่ให้เวลาตั้งตัว หมอปลายไม่ได้พูดแค่เรื่องภูเขาไฟระเบิดแต่พูดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งแผ่นดินเปลี่ยนทั้งจิตใจและวิถีใช้ชีวิตของคนคำนี้ไม่ใช่คำเปรียบเปรยแต่เป็นการโยนใบไม้จากโลกที่เรามองไม่เห็นเพื่อดูว่าคนบนโลกนี้จะรู้จักฟังเสียงเงียบแล้วหรือยังหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคำว่าภูเขาไฟในสายตาหมอปลายไม่ได้หมายถึงภูเขาที่พ่นลาวาเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงจุดที่แรงดันจากใต้ดินสะสมมานานจนต้องระบายออกซึ่งในทางพลังงานคือกรรมหมู่ที่สะสมมาจากการเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติทำลายพลังดินพลังน้ำพลังไฟมานานนับสิบปี คนที่เคยลักทรัพย์จากแผ่นดินวันหนึ่งแผ่นดินจะทวงคืนด้วยวิธีของมันเองคำพูดนี้ไม่ใช่คำจากนักสิ่งแวดล้อมแต่จากหมอปลายเองที่เคยพูดถึงภัยพิบัติว่าเป็นผลของกรรมร่วม ภูเขาไฟในมุมของผู้มีญาณมีเรื่องเล่าหลายสายจากพระอาจารย์ทางภาคอีสานที่เคยพูดว่าข้างใต้ภูเขาบางลูกในไทยยังมีความร้อนอยู่อีกมากแม้จะสงบมานานนับพันปีแต่ยังมีกลิ่นไฟให้รู้สึกได้ บางท่านที่เคยปฏิบัติกรรมฐานในป่าบอกว่าเวลาเดินผ่านภูเขาไฟเก่าจะรู้สึกร้อนจากพื้นดินทั้งที่อากาศเย็นและจิตจะเกิดความระแวงแบบไม่ทราบสาเหตุสิ่งเหล่านี้หมอปลายก็เคยพูดว่าจุดที่ยังมีกลิ่นไฟจะเป็นจุดที่ธรรมชาติจะเริ่มไล่คืนก่อนประเทศเพื่อนบ้านกำลังสะสมแรงหมอปลายไม่ได้พูดแค่ภูเขาไฟในไทยแต่พูดถึงประเทศที่คนไทยชอบไปและพูดถึงประเทศวอแหวนนอหนูที่ต้องระวังน้ำกระแทกน้ำทะลักและแรงสั่นจากใต้ดิน ประเทศวอแหวนกับนอหนูอาจจะหมายถึงเวียดนาม ลาว นครเวียงจันทร์ซึ่งทั้งหมดอยู่ในเขตแนวภูเขาไฟและรอยเลื่อนยักษ์ลึกลงไปใต้แนวภูพานได้มีแหล่งสะสมพลังที่ไม่เคยถูกปลดปล่อยหากภูเขาไฟในลาวหรือเวียดนามระเบิดจังหวัดในภาคอีสานของไทยจะไม่รอดโดยเฉพาะกลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนเช่นหนองคายนครพนมบึงกาฬแล้วคนไทยควรจะทำอย่างไร หมอปลายพูดชัดว่าไม่ต้องย้าย ไม่ต้องหนี ไม่ต้องเพ่น แต่ให้ลดระดับ ลดความเสี่ยง ลดการอยู่ในที่สูง ลดความไว้ใจในโครงสร้าง ให้กลับไปอยู่บ้านแบบคนโบราณ ใต้ถุนสูง วัสดุยืดหยุ่น เตรียมอาหารแห้ง ปลูกพืชที่เก็บได้นาน เธอบอกว่าภัยพิบัติที่มา มันไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่มาเพื่อสอน ใครที่ฟังทันจะรอด ใครที่รอจนเห็นอาจจะไม่ทัน หลังเกิดเหตุแรกจะมีเหตุที่สองที่สามตามมา ซึ่งหมายถึงคลื่นซ้ำ บางครั้งธรรมชาติเจตนาให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถลืมมันไปได้ และจะต้องเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่เพียงฟื้นเมือง ดิฉันอาจารย์ฟางขอฝากคำเตือนนี้ไว้เพื่อให้ทุกท่านได้ฟังและตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราพร้อมแค่ไหนถ้าวันพรุ่งนี้พื้นดินที่เรายืนอยู่มาตลอดชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หมอปลายไม่ได้พูดเพื่อให้เรากลัว แต่พูดให้เราได้คิด คิดให้ลึก และรับฟังเสียงเตือนจากธรรมชาติ ก่อนที่เสียงนั้นจะกลายเป็นเสียงสุดท้ายที่เราได้ยิน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ